นายอรุณ บุญชม จุฬาราชมนตรีตั้งเป้าผลักดันให้ประเทศไทยก้าวขึ้นเป็นอันดับ 5 ของโลกในการส่งออกสินค้าฮาลาล โดยชูจุดแข็งด้านวัตถุดิบที่หลากหลาย ขั้นตอนการตรวจสอบรับรองที่เข้มงวด และเครื่องหมายฮาลาลไทยที่เป็นที่ยอมรับในระดับสากล ในงาน MEGA HALAL Bangkok 2025 จะเป็นส่วนหนึ่งในการผลักดันเป้าหมายนี้ โดยเน้นแนวคิด Purity Way of Life สร้างความเชื่อมั่นในสินค้าฮาลาลไทย ทั้งในกลุ่มผู้บริโภคมุสลิมและศาสนิกอื่น ๆ
การจัดงานเมกะฮาลาลบางกอก 2025 ในครั้งนี้นะครับเป็นการ ร่วมมือกันระหว่าง คณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยกับ ทาง World Dex และ คอมเอเชียนะครับ เป็นการจัดงาน เพื่อที่จะให้ ผู้ที่ประกอบการกิจการฮาลาลก็ดี หรือ หน่วยงานที่ออกหนังสือรับรองฮาลาลและเป็นผู้ตรวจฮาลาล นะครับได้มีโอกาสมา ร่วมประชุมสัมมนาแสดงความคิดเห็น และโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็จะมี บูธของ ผู้ที่ได้รับการรับรองผลิตภัณฑ์ฮาลาลแล้ว จากประเทศต่างๆนะครับที่เราเชิญเข้ามาทั้งหมดประมาณ 55 ประเทศนะครับได้นำเอา สินค้า มาแสดง และพร้อมกันนั้นก็อาจจะมีการแลกเปลี่ยน มีการแมทชิ่งกันนะครับระหว่าง ผู้ประกอบการที่นำสินค้ามาออกบูธแสดงในงาน ก็อาจจะมีการแลกเปลี่ยน ในเรื่องของผลิตภัณฑ์ นะครับมีการซื้อขายตกลงอะไรกันต่างๆเลยนะครับ และนอกจากนั้นก็เป็นเรื่องขององค์ความรู้ ที่จะได้มีการประชุมสัมมนาในหัวข้อต่างๆที่น่าสนใจ ก็คิดว่า วัตถุประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้ นะครับเป็นการ ระดม มันสมอง ของผู้ที่ ทำหน้าที่เป็น ผู้ตรวจการนะครับฮาลาล ให้ได้มีโอกาสมาร่วม แลกเปลี่ยนข้อมูลความคิดเห็นต่างๆซึ่งกันและกัน และพร้อมกันนั้นก็เป็นการนำเสนอผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการรับรองฮาลาลจากประเทศต่างๆ ประเทศต่างๆที่ได้เข้ามานี่ก็จะมี55ประเทศ <coughs> นะครับจาก กลุ่มประเทศเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เอเชียใต้ ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ จากยุโรป อเมริกา ประเทศจีนนะครับ แล้วก็ทางอเมริกาใต้ แอฟริกา เอเชียใต้นะครับ รวมทั้งหมดแล้วเนี่ย 55 ประเทศ ถือว่าเป็นโอกาสอันดีสำหรับประเทศไทยเรานะครับ ในการที่จะได้นำเสนอผลิตภัณฑ์ฮาลาลออกไปสู่สายตาของชาวโลก
Yes, actually, we are happy in Saudi Halal Center to participate in this event, Mega Halal Bangkok. I think this is a big event, an international event, to join many, many people from different countries who is working with the halal to exchange their expertise and also to exchange their collaboration together. And also this event, which has the many sector, different sector. It's not only food and also the fashion and the cosmetic and the other. I think this will be impact, high impact for the halal economy. First of all, I would like to thank first Sheikh al-Islam and also our partner, Mr. General, and also the Islamic Halal Center for inviting us. I think they have a good event for the halal, which is a start. I think this is the first year start with a name, with a new theme for the purity for life of the way. I think this is a good for everyone who is interested in the halal, and I think this event will be encourage many people to come for the next version from this event, inshallah.